บางหนองทั้งพุ่นและเฉลียงไปทั้งทิศเหนือพุ่นละออกย้อนซ้ายย้อนขวาไปเรื่อยจะไปทั้งทิศตะวันออกพุ่นละ
หน้าฐานขยับก่อนครับหน้าฐานหลบแป๊บนึงครับ
120ผ่านไปครับพงเจริญ
ผมเล่นจ้าง300เลย
230ผ่านไปครับเทพปาก มาอยู่ครับเทพปาก99
เร็วเร็วเร็ว
70 300อะไรนะ
เงินฝากของเทพทัพหลวงกับสร้าง70 300เด้อเงินฝากเด้อ เงินฝากเงินฝาก70 300เทพทัพหลวงเงินฝากมา
300โอ้ยสร้าง300 เออสร้าง300
ครับ 99มาครับเทพทัพหลวงครับราคาที่
70 80
พอ80ขอให้โชคดีครับเทพปาก99ครับ1 2 3ปล่อยครับ เทพทัพหลวงครับ270ผ่านไปเทพปาก99ครับ เป็นตาพิกกระ